เพื่อน อาร์ อี ซี ยู ทั้งหลายของอาจารย์ Manop Bongsadadt วันนี้วันที่ สิบแปด นะครับ กรกฎาคม เข้ากลางฤดูฝน เข้าพรรษาแล้วนะครับ ฝนฉ่ำ ฝนตกทุกวัน เวลาฝนตกมีสามฤดูนะนะ หน้าร้อนก็ร้อนระเบิดเลยนะครับ หน้าฝนนี่ชุ่มฉ่ำ หน้าหนาวนี่ต้องขึ้นเหนือนะครับ ประเทศเรามีสามฤดู ประเทศอื่นมีสี่ฤดูนะครับ ประเทศไทยเสียอย่างเดียวครับ ไม่มีหิมะ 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 แหม ถ้ามีหิมะขึ้นไปเหนือสักหน่อยเราจะครบถ้วนสี่ฤดู วันนี้วันจันทร์ พบกับอาจารย์มานพกับเพื่อนเพื่อน อาร์ อี ซี ยู ที่รักหลาย ผมก็จะพูดเรื่อง Greater Bangkok หนีไม่พ้นกับผู้ว่าคนเก่งของผมและพวกเรานะอาจารย์ชัชชาตินะครับ แล้วก็เรื่องของ Honeymoon Period กำลังจะหมดไปนะครับ ก็เรียนอย่างนี้ครับ พอฝนตกปุ๊บน้ำหนีไม่พ้นมาท่วมกรุงเทพนะครับ เพราะนั้นอย่าบอกสมัยคุณสมัครทีแล้วผมบอกนะผมเป็นผู้ว่าน้ำจะไม่ท่วมกรุงเทพผมว่าไม่จริงนะครับไม่จริงนะครับต้องบอกว่าเมื่อเป็นผมเป็นผู้ว่าน้ำท่วมและจะลดเร็ว อันนี้จริงครับ เพราะนั้นไปพูดน้ำไม่ท่วมกรุงเทพน้ำต้องท่วมกรุงเทพเพราะเราเลือกที่ตั้งกรุงเทพอยู่ในแอ่งเนี่ยมาตั้งสมัยอู้รัตนโกสินทร์แล้วเราก็ยอมผมอยู่ที่ฮอลแลนด์ประเทศเขาอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทั้งชีวิตเขา ก็ต้องรู้อย่าอยู่ยังไงกับระดับน้ำแบบนี้ กลับไปที่กรุงเทพมหานครครับ สิ่งที่เกิดกรุงเทพมหานครคือขณะนี้ crisis is here แล้วศูนย์กลางของ crisis หนีไม่พ้นกรุงเทพมหานครจำไว้นะครับ วิกฤตการณ์เขาแน่ถึงแม้ว่าการรบจะไม่เข้ามาถึงเราโดยตรง แต่สงครามใต้ดินมาแล้วครับ เพื่อนรักเราอเมริกามาตั้งฐานทัพที่เชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะฮะอยู่ใต้เชียงใหม่ฐานทัพของเพื่อนรักเราที่เป็นบางช่างยุเนี่ยมีอยู่ แปดฐานทัพแล้ว ตั้งแต่สมัยเวียดนามมานะครับ เวียดนามเนี่ยโกรธเมืองไทยแล้ว อเมริกามาตั้งฐานทัพที่เหนือไปถล่มเวียดนาม นะครับ แล้วก็ไปถล่มลาวด้วย ลาวไม่ได้รบอะไรกันเลย อเมริกายังไปถล่มเลย ทิ้งลูกระเบิดเยอะที่สุดในโลก เป็นที่ทดลองอาวุธเก่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวรับไว้ อย่าทำเป็นตัวตั๊กแตนยิ้มล่าไม่เป็นไร เรายืนอยู่กันสองฝั่งดีมาก ผมพูดหลายทีแล้ว อเมริกาต้องการเป็นมิตรกับเรา เป็นมิตรสนิทด้วย ช่วงที่เป็นมิตรสนิทมากที่สุดคือ สองพันห้าร้อย ตรงรบกับเวียดนามนะครับ แล้วก็ท่านนะครับ ทูตอเมริกาคนที่ popular ที่สุด ชื่อมิสเตอร์ริชฟิลด์ไปเปิดดูอดีตครับ สนิทสนมกับท่าน นะครับ นายกรัฐมนตรีคนเก่งประเทศไทย คนแกร่งแห่งเอเชียคือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ วันหลังผมจะเล่าสองคนนี้ให้ฟัง ใกล้ชิดกันมากจนกระทั่ง ถนนมิตรภาพก็ได้ทำนะครับฐานทัพต่างๆที่ตั้งในกรุงเทพทั้งหลายเส้นสมัยจอมพลสฤษดิ์ทั้งนั้นนะหนีไม่พ้นอุตภเปานะครับ อุบลนะครับอุดรนะครับขอนแก่นนะครับลพบุรีนะครับนครปฐมนะครับ พวกนี้อยู่ตามชายแดนทั้งสิ้นแล้วขณะนี้อเมริกากำลังจะยันกับเมืองจีนที่ชายแดนนะทะเลจีนใต้หนีไม่พ้นครับเราหนีไม่พ้นถ้าท่านเกิดสมัยสงครามโลกที่สองจะเห็นว่าประเทศที่บุกรุกเราแล้วเราแบนแลนด์ทีคือญี่ปุ่นครับ ถ้าท่านเกิดหลังสงครามโลกก็จะญี่ปุ่น ขึ้น ประเทศไทย แป๊บเดียวครับญี่ปุ่นเต็มประเทศไทยรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วย ทุกแห่งญี่ปุ่นใช้เป็นฐานทัพหมดแม้กระทั่งจุฬาลงกรณ์โรงเรียนวชิราวุธใช้เป็นฐานทัพตอนนั้นจอมพลปแบนแลนด์สี่มาทำไมแล้วไม่ถูก ยับย่อยไปทั้งหมดนะครับไปศึกษาดูผมฝากดูนะครับท่านวปอทั้งหลายวิทยาลัยป้องกันอาณาจักรสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับกองทัพแห่งประเทศไทยนะครับนายกรัฐมนตรีไปดูที่เราเสียดินแดนมาสองครั้งแล้วครับนะครับสมัยนู้นนะครับสมัยการที่ห้าก็ถูกเชือดเฉือนไปทีละ สมัยสงครามโลกที่สองนะครับที่เราแพ้สงครามถูกเชือดเฉือนไปทีละ ญี่ปุ่นมาเนี่ยเราก็เชือดเฉือนไปเราจะอยู่ยังไงอย่าไปทำแบบยูเครนนะครับทำเป็นเก่งเป็นกล้า รบกับเขาพังทั้งประเทศนะครับถูกลากไปเป็นสนามรบ พังทั้งประเทศย่อยยับทั้งประเทศเป็นที่ทดลองใช้อาวุธต่างๆรวมทั้งอาวุธสมัยใหม่จำไว้นะครับอเมริกามาทำเขาไม่เอาเรือบินมารบแล้วครับเขาเห็นว่าการรบที่ถูกที่สุดคือใช้อะไรแล้วครับ สงครามเชื้อโรคกับสงครามสารเคมีจะบวกไปนี้คือสงครามอากาศ เป็นพิษสามตัวเนี่ยจะมาใช้แน่แป๊บเดียวนะดูเยอรมันนะครับเยอรมันฆ่ายิวห้าล้านคน เสียสตางค์น้อยที่สุด เก็บไว้แล้วอัดอากาศพิษเข้าไป เสียชีวิตหมดไม่ต้องถล่มทลายนะครับเพราะฉะนั้นสงครามสมัยหน้าฝากนะเพื่อความมั่นสมาความมั่นคงไว้ด้วยเขาไม่ใช้แล้วครับลูกปืนเรือบินที่เราเสียเงินเยอะๆไม่ใช้แล้วครับเขาจะใช้สงครามเชื้อโรคเพราะฉะนั้นวิธีต้องป้องกันสงครามเชื้อโรคคือวัคซีนเพราะฉะนั้น เราต้องสร้าง นะครับยาเกี่ยวกับวัคซีนสมุนไพรไทยเตรียมไว้เลยนะครับ วัคซีนไปศึกษาดู หนึ่งสงครามเชื้อโรคสองสงครามเคมีฝนเหลืองเห็นไหมครับอเมริกามาใช้เป็นประเทศแรกของโลกนะครับสงครามเคมีต่อไปนี้ก็สงครามแก๊สพิษดูญี่ปุ่นเลยครับ สงครามแก๊สที่ลงไปใต้ดินนะครับ อัดแก๊สพิษรถไฟใต้ดินตายหมดเลยครับนี่คือสงครามอาวุธใหม่ๆที่เราจะต้องอยู่ผมเสนออาวุธใหม่ของไทยกันคนไทยเก่งไสยศาสตร์ครับสงครามไสยศาสตร์เสกตะปูเข้าท้องเนี่ยนะครับ ก็ พูดกึ่งเล่นกึ่งจริงสรุปว่าประเทศไทยอยู่ในขั้นวิกฤตวิกฤตครั้งนี้ไงครับข้าวยากมากแพงพลังงานแพง ผมพูดเสมอว่าวิธีแก้จกข้าวยากหมากแพงพลังงานแพงเปลี่ยน concept ซะเปลี่ยนจากผู้บริโภคเป็นผู้ผลิตเปลี่ยนจาก consumer เป็น supplier ผลิตครับ ผลิตนะครับพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยตัวเองนะครับเรากำลังทำเป็นพอแล้วผลิตอาหารด้วยตัวเองโดยใช้โคกหนองนาพระราชาผมพูดหลายเรื่องจะพูดอีกนะครับท่านกลับไปคิดดูเพื่อแก้วิกฤตเรื่องแรกครับความมั่นคงในประเทศเราเนี่ยต้องการอย่างอ่าวไทยเนี่ย เป็นพื้นที่ที่กลับปรับอ่อนไหวมากจงปรับอ่าวไทยเหนืออ่าวไทยกลางอ่าวไทยใต้ซะเรื่องที่สองปรับพื้นที่สามประเทศไทยควรจะเป็น network ที่สำคัญยิ่งครับเชื่อม East West South North South แห่งเอเชียบูรพาไปดูซะครับ เหนือสุดจีนใช้ One Belt One Road ประเทศไทยควรจะมี One One เส้นไหมอะนะครับ หรือ One Belt ก็ได้ครับสามอันตอนเหนือนะครับดูสิครับตาก มุกดาหารตอนกลางตอนใต้ทำให้อ่าวไทยออกได้สองทะเลก็แบ่งเป็น ภาคใต้เหนือภาคกลางกลาง ภาคใต้กลางและภาคใต้ล่างเราจะเป็น network ที่สำคัญที่สุด จีนก็จะ happy เหนือลงใต้ได้ ออกตกได้อเมริกาก็จะไม่ใช้ที่นี่มากนักอะอเมริกาก็จะไปใช้นู่นฐานทัพประเทศอื่นรบกับเมืองจีน นะครับเพราะฉะนั้นสงครามทางด้านตะวันตกที่ยุโรปสงครามทางด้านเอเชียเหมือนสงครามโลกที่สองครับทางด้านนู้นอเมริกาอังกฤษรบที่ยุโรปทางนี้ญี่ปุ่นรบนะครับต่อไปเนี้ยเราจะเจออย่างนี้ครับเตรียมตัวไว้ให้ดี คนไทยทั้งหลายนะครับอย่าเป็นตั๊กแตนจงเป็นมดเตรียมตัวให้ดีเพราะฉะนั้นทุกสงครามนะครับมีคนรวยเสมอจำไว้นะครับ คนรวยขนาดนี้คือคนอเมริกาครับรวยจากการค้าอาวุธรวยจากการปล่อยให้ยูเครนกู้เงินไปเอาไปรบ แล้วยูเครนก็เป็นหนี้นะครับกองทุนที่เรียกว่ารัชชัย ซึ่งเป็นกองทุนอังกฤษอเมริกานะครับพวกนี้ให้กู้เพื่อไปรบเป็นหนี้ทั้งชีวิต นะครับหมดตัวและเป็นหนี้ทั้งชีวิตหวังว่าประเทศไทยคงฉลาดกว่านั้นนะครับหนึ่งอย่ารบ ทุกการรบจบด้วยการเจรจาเชื่อผมนะครับไปฟังรายการที่ห้าพระองค์ท่านเจรจาก่อนนั้นสิยอมเสียอวัยวะเพื่อเอาชีวิตรอดไม่ใช่รบไปจนกระทั่งแพ้แล้วไปเจรจาอย่างเช่นยูเครน เมื่อไหร่ก็ตามที่ประเทศชาติมีตัวตลกเป็นผู้นำนี่แหละครับตัวอย่างที่ดีถ้าเราจะเข้าสู่สงครามท่านจะเอาตัวตลกมาเป็นนายกบ้านเราไหมไปดูซะ คนที่เป็นนายกระหว่างที่ประเทศวิกฤตต้องการการรบนั้นเป็นใครที่เหมาะสมที่สุดนะครับฝากถามนักการเมืองด้วยนะครับต้องรู้จักเรื่องการรบต้องรู้จักการเจรจาต้องรู้จักเรื่องการผลิตต้องรู้จักหลายอย่างผมไม่ได้เชียร์ใครนะครับแต่เลือกให้ดี เอาผู้หญิงมาก็เหนื่อยสงสารผู้หญิงด้วยสงสารประเทศด้วยนะครับเอาคนที่ popular อย่างวันนี้วันจันทร์นะครับเพื่อนผมเนี่ย very popular อาจารย์ชาติชาตินะครับอย่างกับดาราหนังนะขยับนิดก็กล้องแชะกล้องแชะก็บอกไว้ว่าพระเจ้าอยู่หัวสอนไว้ไง ยิ่งสูงยิ่งต้องทำตัวต่ำนะครับอย่าถูกยกยอซะจนลืมตัวหมดนะยกยอปอปั้นเนี่ยยากมากนะครับข้าราชบริพารทั้งหลายเนี่ยจะยกยอปอปั้นดีครับท่านถูกครับนายใช่ครับพี่นี่แหละครับเจ๊งมานักแล้ว หวังว่าอาจารย์ชัชชาติเนี่ยครับท่าน อยู่กับพื้นที่ดินคิดให้กว้างอย่าไป ถูกย่อยอปอปั้นซะจนลืมตัวขณะนี้กำลังเตือนไว้นะครับกลับไปคอมมิตเมนต์ที่พูดไว้ที่เขียนไว้กับประชาชนจงทำจงทำจงทำแล้วพวกเรา ดูสิครับยูเครนเนี่ย พอรบเสร็จใครรวยครับ Real Estate รวย Contractor รวยทั้งหมดนะครับระหว่างรบใครรวยครับคนขายอาวุธรวยคนให้กู้เงินรวยอเมริกาครับ เราก็เตรียมรบไว้ เมืองชายแดนจะสำคัญมากผมพูดหลายทีแล้วไม่ใช่กรุงเทพมหานครจะอยู่ในกรุงเทพมหานครออกไปเมืองชายแดนเก้าแห่งทั่วประเทศครับนะครับเราหัดออกไปนอกประเทศเพราะฉะนั้น อาร์ อี ซี ยู ยุคสามเนี่ยผมจะพาไป ออกนอกประเทศรอบๆประเทศไทย ซี แอล เอ็ม วี บวกสามและบวกหนึ่ง หนึ่งสุดท้ายติ่งไว้คือรัสเซียรัสเซียรัสเซีย มาเรียน อาร์ อี ซี ยู อาจารย์มานพจะพาไปเปิดหูเปิดตา นะครับเปิด Vision Overseas Vision and Opportunity กับ อาร์ อี ซี ยู อาจารย์มานพครับวันนี้สวัสดีทุกท่านรักกันไว้รักกันไว้กันอย่ายอมให้ใครก็ตามมาแบ่งประเทศไทยเป็นไทยเหนือไทยใต้ไม่เอานะครับรักกันไว้ เจรจาก่อนรบเจรจาก่อนรบแล้วก็จีนคือญาติเราอเมริกาคือเพื่อนเราคิดไว้ท่านนี้ครับ วันนี้สวัสดีทุกท่านครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ อาร์ อี ซี ยู ที่รักทั้งหลาย